สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุพนัทคุ้มโหมดหรือครูโอมนะครับ ตอนนี้ครูกำลังจะย้ายตู้นี้ครับ โดยครูจะดันตู้ไปทางนี้ครับแต่ครูพบว่า ตู้นี้ดันยากมากเลยครับ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะมาหาวิธีที่จะช่วยให้ดันตู้ได้ง่ายขึ้นครับ วิธีแรกนะครับก็คือ ครูจะเอาของออกจากตู้ครับ อีกวิธีหนึ่งครูจะเอาผ้ามารองระหว่างตู้กับพื้นแบบนี้ครับ ครูจะลองผลักดูนะครับ ตอนนี้ผลักได้ง่ายขึ้นแล้วครับ การที่ครูเอาของออกจากตู้ หรือการที่เอาผ้ามารองระหว่างตู้กับพื้นเป็นการช่วยลดแรงเสียดทานครับ ซึ่งขนาดของแรงเสียดทานจะขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้าง วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันครับ เราจะมาศึกษากันว่าขนาดของแรงเสียดทานขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง จากกิจกรรมต่อไปนี้ครับ จากตอนที่แล้วในตอนที่หนึ่งนะครับ ครูมีอุปกรณ์ก็คือ มีแผ่นไม้แล้วก็มีถุงทรายวางอยู่ แล้วก็จะมีเครื่องชั่งสปริงนะครับเกี่ยวกับตัวแผ่นไม้ด้วยเชือกแบบนี้ ในกิจกรรมนี้ครูจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมครับก็คือ วัสดุต่างๆที่จะมีพื้นผิวต่างกัน เช่นกระดาษลูกฟูก กระดาษทราย โฟมครับ แล้วก็ถุงพลาสติก แล้วก็จะมีถุงทรายเพิ่มให้ด้วยครับ ครูจะให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะครับว่า ปัจจัยอะไรที่มีผลต่อขนาดของแรงเสียดทานครับ จากนั้นก็ให้นักเรียนตั้งสมมติฐาน แล้วก็ลองออกแบบการทดลองนะครับเพื่อ ทดลองดูว่า ปัจจัยอะไรที่มีผลต่อขนาดของแรงเสียดทานครับ ครูมีสมมติฐานอยู่สองอย่างครับ เดี๋ยวนักเรียนลองฟังดูนะครับว่าสมมติฐานของนักเรียนจะเหมือนหรือต่างจากของครูยังไงครับ มาดูสมมติฐานแรกก็คือ ผิวสัมผัสที่ต่างกันจะทำให้ขนาดของแรงเสียดทานต่างกันไปด้วยครับ คราวนี้ครูจะทำการทดลองเพื่อตรวจสอบสมมติฐานยังไง มามาดูกันนะครับ อ่าก็คือครูมีอุปกรณ์ก็คือมีตัวแผ่นไม้นะครับ ซึ่งครูจะลากแผ่นไม้ ไปบนพื้นผิวแตกต่างกันครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบขนาดของแรงเสียดทานที่แตกต่างกัน โดยแรงเสียดทานครูจะพิจารณาเฉพาะแรงเสียดทานจลน์ครับ ดังนั้นในการทดลองนี้ตัวแปรต้นก็คือ คู่ผิวสัมผัสครับ ตัวแปรตามก็คือขนาดของแรงเสียดทานจลน์ ส่วนตัวแปรควบคุมก็คือน้ำหนักของถุงทรายซึ่งครูใช้สามถุงครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เหลือ รวมถึงวิธีการดึงก็ต้องดึงให้เหมือนกันครับ ซึ่งครูคิดว่าเมื่อครูเปลี่ยน คู่พื้นผิวสัมผัสแต่ละชนิดแล้ว ค่าของแรงเสียดทานจลน์ก็น่าจะแตกต่างกันครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเราไปดูการทดลองกันเลยครับ
ค่อยๆดึงเครื่องชั่งสปริงช้าๆ บันทึกค่าของแรงดึง เมื่อถุงทรายขยับแล้ว บันทึกค่าของแรงขณะที่ถุงทรายกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นำแป้นไม้วางบนกระดาษทราย ค่อยๆดึงเครื่องชั่งสปริงช้าๆ บันทึกค่าของแรงดึง นำแผ่นไม้มาหุ้มด้วยถุงพลาสติก และวางถุงทรายสามถุง ค่อยๆดึงเครื่องชั่งสปริงช้าๆ บันทึกค่าของแรงดึง เปรียบเทียบค่าของแรงเสียดทานในกรณีปกติ ลากบนกระดาษทราย และหุ้มพลาสติก พบว่าการเปลี่ยนพื้นผิวสัมผัสทำให้ขนาดของแรงเสียดทานเปลี่ยน
จากการทดลองจะเห็นได้ว่า เมื่อเราเปลี่ยนคู่ผิวสัมผัสเป็นวัสดุชนิดต่างๆกัน ค่าของแรงเสียดทานก็จะแตกต่างกันด้วยครับ ดังนั้นแรงเสียดทานจึงขึ้นอยู่กับชนิดของผิวสัมผัสครับ มาดูสมมติฐานที่สองต่อกันเลยครับ สมมติฐานนี้นะครับก็คือ น้ำหนักของวัตถุมีผลต่อขนาดของแรงเสียดทานครับ ก็คือ ถ้าน้ำหนักของวัตถุเพิ่มขึ้น ขนาดของแรงเสียดทานก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ เรามาดูวิธีการตรวจสอบสมมติฐานกันเลยครับ เหมือนเดิมครับครูจะใช้อุปกรณ์ชุดเดิม ก็คือมีแผ่นไม้กับเครื่องชั่งสปริง ในการลากแต่ละครั้ง ครูก็จะพิจารณาขนาดของแรงครับ ก็คือแรงเสียดทานจลน์ คราวนี้ในการเพิ่มน้ำหนักของวัตถุนะครับ ครูจะใช้วิธีการเพิ่มถุงทรายทีละถุงครับในการลากแต่ละครั้ง ดังนั้นในการทดลองนี้ตัวแปรต้นก็คือน้ำหนักวัตถุครับ ตัวแปรตามก็คือขนาดของแรงเสียดทานจลน์ ส่วนตัวแปรควบคุมก็คืออุปกรณ์ต่างๆครับ รวมไปถึงพื้นผิวในการลากด้วยต้องเป็นพื้นผิวชนิดเดิม ซึ่งครูคิดว่าเมื่อเราเพิ่มน้ำหนักของวัตถุโดยการเพิ่มจำนวนถุงทราย ขนาดของแรงเสียดทานจลน์ก็น่าจะเพิ่มขึ้นครับ เมื่อเราเข้าใจวิธีการแล้ว ก็ไปดูการทดลองกันครับ
ค่อยๆดึงเครื่องชั่งสปริงช้าๆ บันทึกค่าของแรงดึง เมื่อถุงทรายขยับแล้ว บันทึกค่าของแรงดึงขณะที่ถุงทรายกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เพิ่มจำนวนถุงทราย ค่อยๆดึงเครื่องชั่งสปริงช้าๆ บันทึกค่าของแรงดึง เมื่อถุงทรายขยับแล้ว บันทึกค่าของแรงขณะที่ถุงทรายกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เมื่อเปรียบเทียบค่าของแรงเสียดทานในกรณีถุงทรายถุงเดียวกับถุงทรายสามถุง พบว่ายิ่งน้ำหนักมาก แรงเสียดทานยิ่งมาก แสดงว่าแรงเสียดทานขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุ
จากการทดลองจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มน้ำหนักของวัตถุ แรงเสียดทานก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ ดังนั้นขนาดของแรงเสียดทานจึงขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุครับ เรามาดูสถานการณ์นี้กันครับ ครูมีถุงทรายถุงหนึ่ง ครูจะจับมันชิดผนังแบบนี้ครับ จากนั้นครูจะปล่อยลงมา ถุงทรายก็จะตกลงมาครับเมื่อครูปล่อยถุงทรายนะครับ ถุงทรายจะเคลื่อนที่ลงมา ขณะเดียวกันก็จะมีแรงเสียดทานระหว่างผิวถุงทรายกับผนังต้านการตกของถุงทรายครับ ซึ่งจากที่เราทดลองเมื่อกี้เราบอกว่า ขนาดของแรงเสียดทานจะมากขึ้นเมื่อน้ำหนักของวัตถุมากขึ้น ดังนั้นถ้าครูเพิ่มน้ำหนักของถุงทรายมากขึ้นเรื่อยๆ แรงเสียดทานก็จะมากขึ้น จนเมื่อเพิ่มน้ำหนักจนถึงค่าหนึ่ง แรงเสียดทานของถุงทรายจะมากพอที่ทำให้ถุงทรายไม่เคลื่อนที่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่เราสรุปว่าขนาดของแรงเสียดทานขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุถูกต้องหรือไม่ เราจะไปดูจากกิจกรรมต่อไปนี้ครับ
นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้านำแม่เหล็กวางบนตาชั่ง แม่เหล็กจะกดตาชั่งด้วยแรงที่มีขนาดเท่ากับน้ำหนักของแม่เหล็ก จากนั้นค่อยๆดึงแม่เหล็กด้วยเครื่องชั่งสปริง ให้เครื่องชั่งสปริงเริ่มเคลื่อนที่ และสังเกตค่าของแรงที่ดึง ค่าของแรงที่อ่านได้มีขนาดเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุด นำแม่เหล็กอีกอันหนึ่ง ซึ่งหันขั้วชนิดเดียวกันมาเจาะใกล้ๆด้านบนของแม่เหล็กที่อยู่บนตาชั่ง สังเกตค่าของแรงที่อ่านได้จากตาชั่งจะเพิ่มขึ้น ค่อยๆออกแรงดึงให้แม่เหล็กเริ่มเคลื่อนที่ พบว่าใช้แรงดึงมากขึ้น แสดงว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเพิ่มขึ้น จากกิจกรรมนี้แม่เหล็กที่วางอยู่บนตาชั่งเป็นแม่เหล็กอันเดิม น้ำหนักเท่าเดิม ดังนั้นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดที่เพิ่มขึ้น จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุ เมื่อพิจารณาแรงที่กระทำต่อแท่งแม่เหล็ก ขณะที่แม่เหล็กเริ่มเคลื่อนที่พบว่า แรงดึงจะเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุด และน้ำหนักจะเท่ากับแรงที่พื้นตาชั่งกระทำต่อแม่เหล็กในแนวตั้งฉาก แต่เมื่อเพิ่มแรงผลักจากด้านบน จะทำให้แรงที่พื้นตาชั่งกระทำต่อแม่เหล็กในแนวตั้งฉากเพิ่มขึ้น โดยที่น้ำหนักของแม่เหล็กยังคงเท่าเดิม และแรงเสียดทานก็เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น แรงเสียดทานจึงขึ้นอยู่กับแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉาก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุค่ะ
จากกิจกรรมเราจะเห็นได้ว่าการเพิ่มแรงกดลงไปที่พื้นผิวในแนวตั้งฉาก จะทำให้แรงเสียดทานเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งการเพิ่มแรงกดสามารถทำได้หลายวิธีครับ เช่น เพิ่มน้ำหนักของวัตถุ หรือเพิ่มแรงกดลงไปแบบนี้ หรือในกรณีที่วัตถุติดผนังแบบนี้ครับ การที่เราเพิ่มแรงกด ก็จะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานครับ ดังนั้นจะได้ว่าแรงเสียดทานจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของคู่ผิวสัมผัส ผิวสัมผัสที่ต่างกันก็จะมีขนาดของแรงเสียดทานต่างกันครับ และขนาดของแรงเสียดทานยังขึ้นอยู่กับแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากครับ ยิ่งแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากมาก แรงเสียดทานก็จะมากด้วยครับ โดยเราสามารถเพิ่มขนาดของแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากได้ โดยการเพิ่มน้ำหนักของวัตถุ หรือเพิ่มแรงกดวัตถุลงไปยังพื้นผิวครับ เราลองมาตอบคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันนะครับ ช่างไฟฟ้านำบันไดวางบนพื้นแล้วพาดกับผนัง เพื่อซ่อมโคมไฟที่ผนังห้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บันไดเลื่อนไถลนักเรียนคิดว่าช่างไฟฟ้าควรทำอย่างไรดีครับ เพื่อป้องกันไม่ให้บันไดเลื่อนไถล ช่างไฟฟ้าควรจะเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างบันไดกับพื้นหรือผนังครับ เช่นอาจจะหุ้มปลายบันไดด้วยวัสดุ พวกยาง หรือหาวัสดุที่มีความฝืดมารองครับ มาดูอีกข้อนะครับ พนักงานขนส่งสินค้านำสินค้าวางบนท้ายรถบรรทุก ถ้าไม่ต้องการให้สินค้าเลื่อนไถลตกลงมาเมื่อรถเคลื่อนที่ พนักงานขนส่งสินค้าควรจะทำอย่างไรดีครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าเลื่อนไถลตกลงมาเมื่อรถเคลื่อนที่ พนักงานขนส่งสินค้า ควรใช้เชือกรัดสินค้ากับตัวรถครับ เพื่อเพิ่มแรงกดลงไปที่พื้นรถ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานครับ เรามาดูข้อสอบโอเน็ตกันบ้างครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ โจทย์มีอยู่ว่า วัตถุกำลังเคลื่อนที่บนพื้น โดยการลากด้วยแรง F ขณะวัตถุเคลื่อนที่เกิดแรงเสียดทาน F กระทำต่อวัตถุตลอดเวลาดังภาพครับ ถามว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นเป็นแรงเสียดทานประเภทใด และการกระทำใดที่ทำให้แรงเสียดทานมีค่าเพิ่มขึ้น มีสองคำถามนะครับ แล้วก็มีสี่ตัวเลือกครับ
เรามาดูคำถามทีละข้อนะครับ คำถามแรกก็ถามว่า แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นเป็นแรงเสียดทานประเภทใด โจทย์เขาบอกว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ ดังนั้นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจึงเป็น แรงเสียดทานจลน์ครับ ฉันตัวเลือกนี้ถูกนะครับ คราวนี้มาดูอีกคำถามหนึ่งครับ ก็ถามว่าการกระทำใดที่ทำให้แรงเสียดทานมีค่าเพิ่มขึ้นครับ เราทราบแล้วว่าขนาดของแรงเสียดทานจะมากหรือน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของพื้นผิว ซึ่งในตัวเลือกเนี่ยเขาบอกว่าให้เพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสนะครับ ดังนั้นจะไม่ใช่นะครับ อ่าแล้วก็ขนาดของแรงเสียดทานเนี่ยยังขึ้นอยู่กับขนาดของแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากครับ ก็คือแรงนี้ ซึ่งการที่เราจะเพิ่มขนาดของแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากเนี่ย เราทำได้สองอย่างครับ ก็คือเราอาจจะเพิ่มน้ำหนักของวัตถุนะครับ โดยการเพิ่มมวล หรือเราจะเพิ่มแรงกดจากด้านบนก็ได้ครับ ดังนั้นถ้าเราจะเพิ่มขนาดของแรงเสียดทานก็คือเราสามารถเพิ่มมวลของวัตถุได้ครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือตัวเลือกสามครับ
เรื่องแรงเสียดทานนี้นะครับ เอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราหลายเรื่องเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ฝาขวดน้ำนี้ครับ นักเรียนเราคิดดูสิครับว่าถ้าฝาขวดน้ำเป็นพลาสติกผิวเรียบ เราคงเปิดขวดได้ยากถูกไหมครับ ดังนั้นเขาจึงทำให้เป็นร่องแบบนี้ เพื่อให้มีแรงเสียดทานจะได้เปิดได้ง่ายครับ หรือพื้นรองเท้าก็เช่นกันครับ เขาก็ทำเป็นร่องเป็นลักษณะที่เป็นผิวขรุขระนะครับ เพื่อจะให้พื้นรองเท้าของเราไม่ลื่นครับ หรือบนถนนครับ ก็คือจะมีนักเรียนจะพอสังเกตเห็นไหมครับว่าบางที่เนี่ยจะมีสีแดงทาไว้นะครับ อาจจะเป็นช่วงทางโค้ง สีนี้นะครับจะเป็นสีกันลื่นครับ จะช่วยไม่ให้รถเนี่ยลื่นไถลเวลาวิ่งบนพื้นถนนครับ หรือรถไฟแม็กเลฟในตอนที่หนึ่งครับ ซึ่งตัวรถไฟเนี่ยลอยอยู่เหนือราง ซึ่งการที่ตัวรางนะครับกับตัวรถไฟไม่สัมผัสกัน ก็คือจะทำให้ไม่มีแรงเสียดทานครับ ดังนั้นในการดันตู้ เรานำความรู้เรื่องแรงเสียดทานมาหาวิธีลดแรงเสียดทานได้ยังไงครับ การที่เราเอาของออกจากตู้ ก็เป็นการลดแรงที่ตู้กดพื้นในแนวตั้งฉาก หรือการเอาผ้ามารองระหว่างตู้กับพื้นครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนพื้นผิวสัมผัส ซึ่งทั้งสองวิธีนี้ก็เป็นการลดแรงเสียดทานครับ
วันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างครับ เรารู้ว่าแรงเสียดทานจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉาก และขึ้นอยู่กับชนิดของคู่ผิวสัมผัสครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มหรือลดแรงเสียดทาน เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้ครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียน แรงเสียดทานอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องต่อไปจะเป็นแรงอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ